ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาคงไม่มีข่าวใดอยู่ในความสนใจ และสร้างความสยดสยองได้เท่ากับเหตุการณ์ครอบครัวคลั่งลัทธิบูชาพระอินทร์
รับแจ้งจากสายตรวจที่ไปที่เกิดเหตุก่อนเนี่ยเขาบอกว่า คนร้ายยังอยู่ในบ้าน ตอนนั้นยังไม่ทราบ ยังไม่ทราบว่าแต่เห็นแล้วเด็กตาย เด็กตายคือเด็กนอนอยู่ถูกเชือดคอเด็กตายแต่ญาติญาติคนที่แจ้งเนี่ยเขาบอกว่าเขากลัวว่าผู้ใหญ่อีกสี่คนเนี่ยซึ่งเป็นหญิงทั้งหมดเนี่ยอาจจะตายอีกด้วย
เมื่อถึงที่เกิดเหตุตำรวจได้กระจายกำลังตรวจรอบๆบริเวณที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ยังไม่พบผู้ต้องสงสัยอยู่ในบ้านนอกจากเด็กอายุสิบสองปีนอนเสียชีวิตอยู่ชั้นล่าง ตำรวจยังไม่แน่ใจว่ายังมีคนอื่นๆถูกคนร้ายทำอันตรายอีกหรือไม่
งั้นแม่อยู่ข้างบนนะ งั้นก็บนให้มันเบี้ยวไปเลย
ไม่รู้ว่าคนร้าย แอบอยู่ห้องไหนเพราะเขาเขาแอบ เขาหลบเขาหลบก็เลย เลยค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์จนกระทั่งเรียกเปิดทีแล้วห้องห้องน้ำไม่มีห้องนอนไม่มีจนกระทั่งถึงห้องสุดท้ายห้องข้างล่างเนี่ยซึ่ง ซึ่งมันมีเสียงกุกกักกุกกัก
อยู่ข้างในเนี่ย
เมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดเจ้าหน้าที่จึงมั่นใจว่าคนอื่นๆภายในบ้านเข้าไปหลบและขังตัวเองอยู่ในห้องด้านล่าง และยังสันนิษฐานว่าคนร้ายที่ลงมือก่อคดีสะเทือนขวัญในครั้งนี้น่าจะเป็นญาติของเด็กที่อาศัยอยู่ในบ้านนั่นเอง ผู้ต้องสงสัยอยู่ในอาการที่ขาดสติและควบคุมตัวเองไม่ได้ด่าทอตำรวจด้วยคำหยาบคายต่างๆนานา ทำให้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถทราบแน่ชัดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นภายในบ้านกันแน่
ไอ้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายอยู่ที่ไหน ทั้งหลาย มึงรู้จักกูไหมกูพูดกูไฟหลังเวรแล้วมึงมาพูดกูทำไม เออพ่อจ๋าแม่จ๋า ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ลูกเรียกแล้วลงมาเร็วๆไวๆเดี๋ยวนี้ไปเลยเร็วๆเข้า
ที่เกิดเหตุนี่เพราะยังไงแกก็บอกว่าเป็นเพราะพระอินทร์มาเข้าเป็นเสียงมาสั่ง ให้ให้กระทำที่แกเกิดเหตุเนี่ยนะครับที่ฆ่าลูกฆ่าหลานอะไรเนี่ยนะครับเป็นเสียงสั่งซึ่งแกต้องทำตาม นะครับเพราะว่าเด็กนี้จะทำให้ครอบครัวทำให้บ้านเมืองนี่ ลำบากเพราะนั้นต้องต้องกำจัดไปเสียนะครับจะได้หมดปัญหาไป
มีอะไรที่ไหนบ้านกูไม่ได้สิ่งดีๆสิ่งชั่วร้ายกูไม่มีได้เลยกูไม่ดูได้เลย
โรคจิตแบบชนิดที่หลงผิดนะครับมีความหลงผิดเป็นอาการหลัก นะครับ เเราบางทีเราก็เรียกเป็นโรคจิตเภทนะครับซึ่งมันก็ชื่อมันก็อย่างนั้นอยู่แต่โดยโดยนั่นก็คือเป็นโรคจิตซึ่งความผิดอันนี้อยู่ที่ความคิด ผิดปกติ ครับคือความคิดในสิ่งที่มันไม่เป็นจริงอ่ะ รวมทั้งหลงผิดเข้าใจผิดนะคิดว่าตัวเอง